ทำไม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 
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ต้องโดนลำแข้งเสียให้ตาเขียว
อุ้ยโหด
มาเจอสาวเปรี้ยวของแปลก อยากจะโดนของลับต้องเอาตับมาแลก
สู้
อยากจะโดนของลับต้องเอาตับมาแลกเอาความจุกมาแจก เข้าใจ
ถ้าเข้าห้องแล้วไม่เก่งอย่างนี้นะมึงนะ
เป็นไง
ประเดี๋ยวก็ตบ ประเดี๋ยวก็ตีน้องจึงต้องแอน
อะไรนะ
ฮะ
หัวเราะทำไม
จะให้ร้องเหรอ
อย่าหัวเราะใจคอไม่ดี
ประเดี๋ยวก็ ตบประเดี๋ยวก็ตีน้องจึงต้องแอน เข้าสู้ เพราะอยากจะเห็นหัวงู
โอ้โห
ว่ามันจะสู้แค่ไหน
เราก็คิดว่ามันจะกลัวหรือเข้าทางมันซะอีกเฮ้ยอะไรเนี่ย
หัวงู ซาดิสจริงเหรอ ลืมไปหรือเปล่า
ทำไม
ว่าลูกเพชรดำอ่ะ เป็นโรคฮีทีเลีย
ต้องโดนสักหมัด ซัดให้เมือ มันเด้ง มันไม่กลัว
เอา
มันสู้
สู้ แม่